มาดูปลาครับวันนี้
มาดูปลาคาร์ฟของผมนี่ แต่ ที่จริงมาตกปลาแต่ขอมาดูปลาคาร์ฟก่อน
ปลาเยอะมากครับ แล้วก็ตัวใหญ่สมบูรณ์มาก ที่บ่อไหนครับวันนี้
บ่อปากเปียกครับ บ่อปากเปียกแล้วปลาขึ้นเยอะมาก อันนี้ไม่ใช่ปลาดินปลาตะเพียนปลาอะไรนะ ปลาสวายล้วนๆทุกตัวคือปลาสวายนะครับ อย่าหลงเป็นปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อง Namoji ด้วยครับขอบคุณครับ
วันนี้เราจะมาตก ปลานิล250 บาทครับไม่รู้ เราจะได้กี่ตัว เฉพาะปลาเก็ดนะครับ ปลานิล
ปลาที่มีเกล็ด
ปลาสวายออกไม่ได้ ออกได้ปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกนะครับ อ้าวฝากติดตามดู ช่องของน้อง Namoji แดดร้อนก็ไม่กลัวครับเอาใส่เก็บเข้าอีกทีครับ โอ้ เข้าฝูงปลาเลยครับ อยู่ใกล้ๆครับวันนี้ พี่ Namoji แล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับหมุนช้าๆครับช้าๆช้าๆ เอาปลายคันลงคันต่ำๆเอา พี่ อะไรอ่ะ ตักที่ตักอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวต้องเอาที่ตักให้พี่ Namoji ก่อนครับ เรียบร้อยครับ สายหวาน สวายครับสวายไหนไหนดูตัวปลาดิ
นี่ก็หนักอยู่นะ หนักไหมแล้วก็
สวายบ่อปากเปียก
เยอะมาก
สวายเยอะมากครับ ต้องปล่อยน้องแล้วครับ เก็บสายสั้นๆสิครับ เก็บสายสั้นๆก่อน โอเค โห ตัวใหญ่ไหมครับ ไหนไปให้น้องๆดูสิ โอ้โห ปลาสวายแว้น สายโหดครับตีลงเป็นกิน
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมูด้วยครับ วันนี้เราไม่ได้ปลาแห้ว ต้องเอาปลากินออกแต่เราได้แต่สวายโอ้ย จะกลับบ้านไม่ได้ปลาสักตัวครับ อย่าลืมมานะครับ ปากเปียกขอนแก่น